คำเตือน การใช้สมุนไพรหรือยาแผนโบราณ ควรศึกษารายละเอียดและสรรพคุณ รวมถึงผลข้างเคียง หากไม่มั่นใจไม่ควรใช้ด้วยตนเอง ควรปรึกษาแพทย์แผนไทย หรือเภสัชกรแผนไทย ก่อนใช้ทุกครั้งนะครับ ก่อนที่จะไปชมคลิป ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับผม พบกับคนละไพ Channel กันแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็สินำพาพ่อแม่พี่น้องนะครับ มาเบิ่งสมุนไพรดีๆ นะครับ ที่เกิดนำตามริมทางนะครับ หรือว่าบางคนก็สิมองข้ามเพิ่นไปนะครับ เห็นเพิ่นเป็นแค่วัชพืชนะครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้ก็ออกนอกสถานที่คือเก่านะครับ มื้อนี้ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับมาเบิ่งสมุนไพรต้นหนึ่งนะครับ ที่เพิ่นเกิดนำข้างทางนะครับ มันก็คือนะครับ ต้นบานบ่รู้โรยป่านะครับพี่น้องครับ ต้นบานบ่รู้โรยป่านะครับ จัดเป็นพันธุ์ไม้ล้มลุกนะครับ แผ่กิ่งที่โคนต้นนะครับ แตกกิ่งก้านสาขาราบไปกับพื้นดินนะครับพี่น้องนะครับ ส่วนปลายยอดและช่อนะครับ ดอกชูขึ้นนะครับ มีความสูงประมาณ 40 เซนติเมตรนะครับพี่น้องนะครับ สรรพคุณและประโยชน์ของต้นบานบ่รู้โรยป่านะครับ ก็มีนะครับ ส่วนดอกของเพิ่นนะครับ นำมาต้มกินเป็นน้ำดื่มนะครับ แก้อาการปวดศีรษะนะครับพี่น้องนะครับ ได้ดีเยี่ยมเด้อพี่น้องนะครับ ส่วนดอกของเพิ่นนะครับ กระดอกของเพิ่นนะครับ นำมาต้มนะครับ แก้ตาเจ็บ ตาบวมนะครับ หรือว่าตาฝ้าตาฟางเด้อพี่น้องนะครับ ใช้เป็นยาแก้ไอนะครับ ระงับหอบหืดนะครับ ด้วยการใส่ดอกนำมาต้มนะครับ กินน้ำนะครับ ส่วนดอกของเพิ่นนะครับ แก้ไอนะครับ แก้หอบหืดได้ดีเยี่ยมนะครับพี่น้อง แล้วก็ทั้งต้นของเพิ่นนะครับ ผสมกับเถาเขี้ยวงูนะครับ แล้วก็ลูกไต้ใบนะครับ แล้วก็สะเดานะครับ และไม้ยะลาบเครือนะครับ นำมาต้มนะครับ กินน้ำนะครับ แก้โรคเบาหวานนะครับพี่น้อง แล้วก็ใช้ในเด็กนะครับ ที่เป็นโรคลมชักนะครับ ด้วยการนำดอก 10 ดอกนะครับ นำมาตุ๋นกับตั๊กแตนแห้งนะครับ เจ็ดตัวนะครับ รับประทานนะครับ เป็นยานะครับ แก้ลมชักในเด็กน้อยนะครับพี่น้อง แล้วก็ดอกของเพิ่นนะครับ นำมาต้มกินน้ำนะครับ เป็นยาแก้โรคบิดนะครับพี่น้องนะครับ ส่วนดอกนะครับ แล้วก็ต้นของเพิ่นนะครับ นำมาต้มนะครับ เป็นยาเพื่อขับปัสสาวะนะครับ หรือว่าโรคนิ่วนะครับ สำหรับคนที่เป็นเยี่ยวแสบ เยี่ยวขัด เยี่ยวขุ่นนะครับพี่น้องนะครับ นำต้นและดอกของเพิ่นนะครับ มาต้มนะครับ เพื่อแก้โรคนิ่ว โรคขับปัสสาวะนะครับพี่น้อง แล้วก็รากของเพิ่นนะครับ มีสรรพคุณเป็นยาแก้โรคทางเดินปัสสาวะอักเสบนะครับพี่น้องนะครับ และโรคนิ่วเด้อพี่น้องนะครับ ส่วนรากของเพิ่นนะครับ แล้วก็ต้นของเพิ่นนะครับ มีสรรพคุณเป็นยาแก้กามโรคนะครับ แก้หนองในนะครับ ในท่านชายนะครับ ได้ดีเยี่ยมเด้อนะครับ นำต้นของเพิ่นนะครับ มาต้มกินนะครับ สำหรับคนที่เป็นโรคหนองในนะครับพี่น้อง แล้วก็ใช้เป็นยา แก้ฤดูขาวของสตรีพร้อมนะครับ ขับของเสียนะครับต่างๆ ออกจากร่างกายนะครับของท่านสตรีนะครับ หลังคลอดบุตรเด้อพี่น้องนะครับ กะลำต้นของเพิ่นนะครับ และดอกนะครับ นำมาตำนะครับ ผสมร่วมกันทั้งสองอย่างนะครับ ใช้เป็นยาพอกนะครับ รักษาแผลฝีหนองนะครับพี่น้องนะครับ ก็ซ่อยรักษาแผลผดผื่นคันนะครับ หรือว่าอาการแพ้ต่างๆ นะครับพี่น้องนะครับ ได้ดีเยี่ยมนะครับ นี่ก็คือคุณประโยชน์และสรรพคุณของต้นบานบ่รู้โรยป่านะครับ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องคือเก่านะครับ ชาวบ้านนะครับ โบราณนะครับ เชื่อว่าหากนำมาประกอบพิธีนะครับ มงคลต่างๆ นะครับ สิซ่อยให้ชีวิตเจริญงอกงามนะครับ รุ่งเรืองนะครับ แบบบานบ่รู้โรยนะครับพี่น้องนะครับ นี่ก็คือคุณประโยชน์และสรรพคุณของต้นบานบ่รู้โรยนะครับ ก็นำสมุนไพรดีๆ นะครับ มาฝากมาต้อนพ่อแม่พี่น้องคือเก่านะครับ ฮักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์ คนลาวไพ Channel เด้อพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของคนล่าภัย Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้คนล่าภัย Channel ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ